สวัสดีครับ ผมครูดานะครับ ตอนนี้ พวกเราก็เข้าอยู่ใน ช่วงสถานการณ์ของโควิด สิบเก้า นะครับ ทำให้ทางศูนย์ของเราก็ไม่สามารถ เปิดให้ใช้บริการและมีการเรียนการสอนอย่างเดิมได้ ฉะนั้นวันนี้ นะครับเราก็จะทำวิดีโอ นะครับการสอนขั้นพื้นฐานในท่าฟรีสไตล์มาฝากน้องๆและสมาชิกทุกท่านที่สนใจและสามารถเอานำกลับไปใช้ให้กับตัวเองได้ เราก็จะมีขั้นตอนการสอนดังต่อไปนี้
สวัสดีค่ะครูมิ้นนะคะ
สวัสดีครับครูตีครับ
เดี๋ยววันนี้ครูมิ้นกับครูตีนะคะ จะมาสอนว่ายน้ำสำหรับน้องๆที่เพิ่งเริ่มเรียนใหม่นะคะ หรือผู้ที่ไม่เคยว่ายน้ำเลยค่ะ เดี๋ยววันนี้เราจะเริ่มขั้นตอนแรกก็คือ การสร้างความคุ้นเคยค่ะ เดี๋ยววันนี้เจ๊ครูตีเป็นนักเรียนนะคะ โอเคไหมครูตี
พร้อม
ค่ะ ต่อไปนะคะ เป็นอุปกรณ์ในการฝึกเรียนว่ายน้ำนะคะ ก็จะมีหนึ่งแว่นค่ะ สองหมวกค่ะ สามชุดว่ายน้ำ ก็คืออุปกรณ์ในการเรียนในสระว่ายน้ำนะคะ แต่ว่าช่วงนี้อยู่ในสถานการณ์โควิด เราอาจจะไม่มีสระที่ไหนให้ลงนะคะ อาจจะฝึกในห้องน้ำหรืออ่างอาบน้ำโดยมีผู้ปกครองในการดูแลนะคะ
ต่อไปก็เป็นการขั้นตอนการเรียนนะครับอของชั่วโมงแรกนะครับชั่วโมงแรกก็คือจะเป็นการ สร้างความคุ้นเคยกับน้ำนะครับโดยที่ให้นักเรียนนะครับไปนั่งที่ขอบสระนะครับ อพอน้องๆนั่งที่ขอบสระเสร็จแล้วก็นะครับให้น้องๆเอามือนะครับซ้ายหรือขวาก็ได้หรือทั้งสองมือก็ได้นะครับวักน้ำนะครับขึ้นมาลูบตัว ลูบหัวเรานะครับวักใส่หน้าเรานะครับ ต่อไปก็เป็นการนะครับฝึกการหายใจนะครับนะคือการเรียนว่ายน้ำนะครับการหายใจก็คือเราจะใช้ปากนะครับก็คือปากเป็นการหายใจเข้าและใช้ปาก เป็นการเป่าลมออกนะครับ ทำไมเราถึงไม่ให้น้องๆนะครับหายใจทางจมูกเพราะ อันดับแรกนะครับการหายใจทางจมูกอาจจะ ทำให้น้องๆสำลักน้ำนะครับ และไม่อยากเรียนว่ายน้ำต่อไปนะครับจริงๆแล้วถามว่าทำได้ไหมก็ทำได้นะครับแต่โดยการฝึกแรกๆเราควรจะให้น้องๆใช้ปาก ทำก่อนนะครับอย่างตัวอย่างง่ายๆนะครับก็คือ เราจะให้น้องๆนะครับ วักน้ำนะครับโดยใช้มือทั้งสองข้างประสานนะครับวักน้ำขึ้นมานะครับแล้วก็หายใจเข้าไปทางปากเรา นะครับแล้วก็เป่าที่มือนะครับ นะทำไปอย่างนี้เรื่อยๆก่อนนะครับจนกว่าน้องๆจะเกิดความเคยชินนะครับ ต่อไปก็เป็นขั้นตอนที่สองนะครับน้องๆ ใส่แว่นครับ ยืนขึ้นครับ นี้เราจะให้น้องๆนะครับนอนคว่ำกับที่กับขอบสระนะครับแล้วก็ฝึก นะครับโดยใช้ปากนะครับ คือขั้นตอนง่ายๆก็คือให้น้องๆเอาปากสัมผัสน้ำก่อนนะครับ นะแล้วก็เงยขึ้นมานะครับตอนนี้เราจะให้เราลองทำดูนะครับก็คือหายใจเข้า ทางปากเหมือนเดิมนะครับแล้วก็เป่าที่ผิวน้ำก่อน ครั้งนะครับ อ่าตอนนี้ พอเขาเริ่มทำได้แล้วนะครับก็ง่ายๆเหมือนเดิมนะครับก็คือใช้มือทั้งสองข้างนะครับวักน้ำขึ้นมานะครับแล้วก็หายใจเข้าเหมือนเดิมแล้วก็เป่านะครับ ทำติดต่อสักสิบครั้งนะครับ อ่าในเมื่อครบสิบครั้งแล้วนะครับอันนี้ครั้งต่อไปนะครับเมื่อน้องๆนะครับทำแบบนี้จนเกิดความเคยชินแล้วนะครับเราจะให้น้องๆฝึกกับ ทำกับน้ำเลยนะครับก็คือโดยหายใจเข้าเหมือนเดิมแล้วก็ ก้มหน้าลงไปนิดหน่อยนะครับมาเป่า ครับแล้วก็เงยขึ้นมา ใจเข้าไปใหม่ก็เป่าเหมือนเดิมครับ ก็ทำแบบนี้ไปจนกว่า น้องๆจะเกิดความเคยชินนะครับ อ่าโอเคนะครับอันนี้พอเขาเกิดความเคยชินในลักษณะนี้แล้วนะครับเราก็จะให้ อ่าเขาเอาหัวลงไปนะครับ อ่าคือดำลงไปอีกสักอีกสักระยะหนึ่งนะครับ นะแล้วก็ให้เขาฝึกทำเหมือนเดิมนะครับ
เป็นยังไงกันบ้างคะกับการฝึกการสร้างความคุ้นเคย โดยการเป่าลม พอจะทำกันได้อยู่ใช่ไหมคะ ก็ขอให้ลองฝึกและปฏิบัติไปเรื่อยๆ เพื่อความเคยชิน เมื่อเวลาที่น้องๆ หรือผู้คนใดที่จะมาเรียนว่ายน้ำจะได้ไม่กลัวน้ำและสำลักน้ำจนไม่อยากจะเรียนว่ายน้ำอีกเลย เอาเป็นว่าวันนี้ครูมิ้นขอเป็นตัวแทนของคุณครูท่านอื่นๆ ก็ขอลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่อีกทีในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ